สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
วัน อยู่บำรุง ตกใจจนพูดไม่ออกหลังเห็นภาพถ่ายติดวิญญาณโรเบิร์ต สายควัน แบบชัดๆกลางงาน เมื่อล่าสุดนั้นบอลเชิญยิ้มได้ออกมาโพสต์รูปภาพหน้าเมรุในวันส่งดวงวิญญาณโรเบิร์ต สายควันขึ้นสู่สรวงสวรรค์ ซึ่งทำเอาชาวเน็ตถึงกับขนหัวลุกไปตามๆกัน เมื่อภาพดังกล่าวดันปรากฏภาพใบหน้าคล้ายกับโรเบิร์ต สายควันอยู่ตรงหน้าเมรุ ซึ่งด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นภาพที่ติดดวงวิญญาณของโรเบิร์ต สายควัน ที่แสดงว่ารับรู้ทุกๆสิ่งที่เพื่อนๆกำลังทำให้ ซึ่งงานนี้ทางด้านวัน อยู่บำรุง ถึงกับตกใจรีบโผล่คอมเมนต์รูปภาพดังกล่าวทันที โดยทางด้านวัน อยู่บำรุงได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ฮะ พร้อมกับอีโมจิน่าตกใจนั่นเองค่ะ